สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมสมาชิกทุกทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรปักหลักหน่วยล่างแบบคู่คี่ครับสูตรนี้เดินมาต่อเนื่องหกงวดติดงวดที่เจ็ดงวดนี้ผมจะมาคำนวณชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่นะครับก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในส่วนนี้จะเป็นสถิติที่สูตร หน่วยล่างสูตรนี้เดินมาหกงวดติดครับงวดที่หกที่ผ่านมาดินหนึ่งกับสามเลขที่ออกห้าหนึ่งเลขที่เข้าหลักหน่วยเลขหนึ่งครับสูตรนี้เดินมาต่อเนื่องหกงวดติด สำหรับท่านที่สนใจสูตรดินหน่วยล่างแบบคุกกี้สูตรนี้มาดูครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะที่ทำได้ในงวดแรกดินหกกับแปด ออกสาม แปดครับเลขที่มาหลักหน่วยแรกเลขแปด นี่คืองวดแรกที่สูตรเริ่มเดินครับ ต่อมาสถิติงวดที่สองได้เก้ากับหนึ่งออกหกหนึ่งครับเลขที่มาหลักหน่วยเลขหนึ่ง ถูกเป็นสองงวดครับงวดที่สองได้เลขคี่งวดแรกได้เลขคู่เนาะซึ่งจริงมาแบบนี้ถูกเป็นสองงวด ต่อมาครับสถิติงวดที่สามก็ได้ครับได้เก้าเป็นหนึ่งเนาะตัวเดิม อ่าเลขที่มาคือเลขหนึ่งเข้าหลักหน่วยครับถูกเป็นสองงวดอ่าถูกเป็นสามงวด ต่อมาก็จะเป็นงวดที่สี่ได้หนึ่งกับสามเลขที่มาหลักหน่วยเลขหนึ่งออกห้าหนึ่ง เข้าหลักหน่วยครับถูกเป็นสี่งวด ต่อมาครับสถิติงวดที่ งวดที่ห้าได้หนึ่งกับสาม ออกสองสามเลขที่มาหลักหน่วยแรกเลขสามครับถูกเป็น ห้างวด ต่อมาครับสถิติงวดที่หก สูตรนี้ทำได้หนึ่งกับสามออกห้าหนึ่งครับเลขที่มาหลักหน่วยแรกเลขหนึ่ง เข้าหลักหน่วยครับสูตรนี้เดินมาต่อเนื่องหกงวดติดเลยเนาะในงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่เจ็ดครับที่ผมจะมาคำนวณในช่วงกันสำหรับ เอฟ ซี ตามอยู่ ทีนี้ผมจะคำนวณให้ดูตั้งแต่งวดแรกที่สูตรเริ่มเลย ซึ่งผมก็จะนำผล รางวัลที่หนึ่งนะ จะเริ่มในงวดที่ออกศูนย์ สี่ สี่จะมาตั้งคำนวณดูกันครับ สำหรับวิธีคิดสูตรหน่วยล่างสูตรนี้ครับ หลักแสนบวกกันหนึ่งครั้งหลัก พันบวกกันหนึ่งครั้ง แสนบวกพันเว้นหน่วยล่าง อ่าแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่ครั้งที่สาม นี่คือเลขคงที่ครับ ผลลัพธ์ได้บวกด้วย สองแต้มครับ ซึ่งจะได้เลขดินออกมาที่สองตัวเนาะ อ่างวดแรกนะที่สูตรนี้เริ่มเดินคืองวดที่ออกสามแปด ทำได้หกกับแปดดินหน่วยแรกงวดนั้นอ่างวดแรกได้เลขคู่ครับดินหกกับแปดแล้วออกสามแปดอ่าทีนี้ท่านผู้ชมก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ อ่าหลักแสนบวกหนึ่งครั้งหลักพันบวกกันหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยสามคงที่ครับ ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดบวกสองสิบสามบวกสามบวกสิบหกบวกไปสองเป็นแปด เลขที่ออกสามแปด ต่อมาครับสถิติงวดที่สอง งวดที่สองศูนย์เนี่ยลีคีครับงวดที่สองออกหกหนึ่งสำหรับศูนย์นี้ได้เก้าหนึ่งครับอ่าที่ท่านผู้ชมมาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดหลักแสนบนหนึ่งครั้งหลักพันบนหนึ่งครั้งหน่วยล่างบนหนึ่งครั้ง บวกด้วยสามคงที่ครับ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกบวกสามสิบเก้าเนาะดินตัวแรกได้เลขเก้าบวกสองเป็นหนึ่ง ดินเก้ากับหนึ่งออกหกหนึ่งครับเลขที่มาหน่วยล่างเลขหนึ่งถูกเป็นสองงวดครับ งวดต่อมาครับสี่งวดที่สามงวดที่สามสูตรนี้ได้เก้าหนึ่ง ถึงหน่วยล่างงวดนั้นออกสองหนึ่งครับ วิธีคิดหลักแสนบนหนึ่งครั้งหลักพันบนหนึ่งครั้งหน่วยล่างบนหนึ่งครั้งบวกด้วยสามคงที่ครับ หกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบหก สิบเก้าบวกแล้วได้เก้ากับหนึ่งนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ในงวดที่สามออกสองหนึ่งครับ ส่วนนี้เป็นสูตรหน่วยล่างแบบคู่คี่เด่นที่สองตัวครับ ถูกเป็นสามงวด งวดต่อมาครับสถิติงวดที่สี่ งวดที่สี่งวดนั้นได้หนึ่งกับสามออกห้าหนึ่งครับ ท่านผู้ชมก็มาลองคำนวณดูครับ วิธีคิดหลักแสนบนหนึ่งครั้งหลักพันบนหนึ่งครั้งหน่วยล่างบนหนึ่งครั้งบวกด้วยสามคงที่ครับ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดบวกไปสองเป็นสาม ออกห้าหนึ่งครับ เลขที่มาหน่วยล่างก็เลขหนึ่งเนาะถูกเป็นสี่งวด ต่อมาครับสี่งวดที่ห้าครับ งวดที่ห้างวดนั้นได้หนึ่งกับสามออกสองสามครับ ท่านผู้ชมก็มาลงคำนวณเทียบดูครับ หลักแสนบนหนึ่งครั้งหลักพันบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างบนหนึ่งครั้งบวกสามคงที่ มาลองบวกดูครับสถิติงวดที่ งวดที่ห้างวดนั้น คำนวณออกมาได้หนึ่งกับสามจริงหรือเปล่าเนาะ เจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดบวกสาม คงที่ นี่คือ เลขคงที่ครับที่ใช้กันเป็นเลขสาม เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสามคงที่เป็นสิบเอ็ดบวกกันแล้วได้หนึ่งกับสาม เลขที่ออกคือ ถ้าจะห้าหนึ่งวันนั้นออกสองสามเนาะ เลขที่มาหน่วยล่างคือเลขสามครับ งวดต่อมา งวดที่หกที่ผ่านมาสูตรนี้เด่นหนึ่งกับสามออกห้าหนึ่งครับ สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรเลขเด่นหน่วยล่างแบบคู่คี่ครับ สถิติสูตรนี้เดินมาต่อเนื่องหกงวดติดเลย นะที่ท่านผู้ชมก็มาลงคำนวณเทียบดูครับ สำหรับวิธีคิดสูตร หลักหน่วยล่าง แบบคู่คี่สูตรนี้ครับหลักแสนบนครั้ง หลักพันบวกหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกหนึ่งครั้งบวกด้วยสามคงที่ครับ นี่คือ เลขคงที่นะเลขคงที่ที่ใช้ก็จะเป็นเลขสาม ท่านผู้ชมก็ลองบวกเทียบดูครับแปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าบวกสาม สิบแปด สิบแปดบวกสามคงที่เป็นยี่สิบเอ็ดเด่นตัวแรกที่ได้คือเลขหนึ่งบวกไปสองเป็นสาม นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ ในงวดที่หกที่ผ่านมาดินหน่วยแรกคือหนึ่งกับสามเนาะเลขที่ออกคือห้าหนึ่ง เลขที่มาหน่วยแรกเลขหนึ่งครับสูตรนี้เดินมาต่อเนื่องหกงวดติดวันนี้ก็จะเป็นงวดที่เจ็ดนะที่ผมจะมาคำนวณชมกัน สำหรับวิธีคิดสูตรหน่วยล่างแบบผู้คิดสูตรนี้นำหลักแสนบนหนึ่งครั้งหลักพันบนหนึ่งครั้งหน่วยล่างบนหนึ่งครั้งบวกด้วยสามคงที่ครั้งครับ ห้าบวกแปดเป็น สิบสาม สิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ บวกสามเป็นสิบเจ็ด ฉะนั้น เด่นตัวแรกที่ได้คือเลขเจ็ดครับตามตัวหน้าออกไปเนาะเด่นตัวแรกได้เลขเจ็ดบวกไปสองเป็นเก้าครับ ในวันนี้ เลขดินหน่วยแรกนะที่ได้จากสูตรนี้เนาะเป็นสูตรเดินดี อ่า งวดที่หกที่ผ่านมาดินหนึ่งกับสามออกห้าหนึ่งงวดใหม่งวดนี้ดินเจ็ดกับเก้าซึ่งได้เลขคี่เนาะดินเจ็ดกับเก้างวดนี้ที่หลักหน่วยครับนี่คือข้อมูลหน่วยแรกงวดนี้ครับถ้าเราชอบสูตรนี้ก็แคปหน้าจอกันไว้เนาะ ประมาณนี้ครับ วันนี้เป็นงวดที่เจ็ดครับ งวดแรกที่สูตรเริ่มเรียนคืองวดที่ออกสามแปดเนาะงวดที่สองได้เก้าหนึ่งมาหลักหน่วย งวดที่สาม ดินเก้าหนึ่งออกสองหนึ่งงวดที่สี่ดินหนึ่งกับสามออกห้าหนึ่งงวดที่ห้าดินหนึ่งกับสามออกสองสาม งวดงวดที่สี่ห้าหกดินหนึ่งกับสามเนาะเป็นเลขตัวเดิมที่ได้ในสามงวดนี้ก็เข้าหลักหน่วย วันนี้เป็นงวดที่เจ็ดครับดินเจ็ดกับเก้าเนาะ ก็ดินทั้งสองตัวครับงวดนี้ อ่าดินเจ็ดกับเก้าที่หลักหน่วยแรกนะฮะ นำไปใช้ดูนะครับ ส่วนชุดสรุปล่างวันนี้ครับผมจะมาสรุปคัดตัวนี้ให้อีกเช่นเคยเนาะ ที่ผมมาให้ดูในคลิปนี้เป็นสูตร หน่วยล่างแบบคู่คี่นะเป็นอีกแนวทางนะที่น่าสนใจสำหรับวันนี้ครับ งวดที่แล้วเนาะ มีหลายสูตรชนหกหนึ่งนะงวดที่ผ่านมา ชนหกหนึ่งออกห้าหนึ่ง นะงวดนี้ผมจะมา เทียบชนให้ดูกันหลายสูตรนะหลังจากที่ผมลงให้ไปก็มีหลายสูตรเนาะที่เป็นเลขชุดสองตัวล่าง สำหรับสูตรนี้ที่เห็นเป็นสูตรเด่นหน่วยล่างแบบคู่คี่งวดนี้เด่นเลขคี่เนาะฉะนั้นนะงวดนี้เนาะถ้าเราจะยึดตามสูตรนี้ที่ได้เด่นเจ็ดกับเก้า นี่คือเลขเด่นล่างงวดนี้ที่ได้จากสูตรนี้ครับวันนี้เป็นงวดที่เจ็ดครับมาลุ้นครับ เด่นเจ็ดกับเก้าเนาะ ถ้าเราชอบสูตรนี้ก็นำไปจับคู่ดูกันได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ